ไหนเข้าไปให้ดูหน่อยแล้วฮะ เข้าไปให้ดูหน่อยแล้วพันด้าคอม
Da ist ein
นี่
dicker,
ปลูกฟักทองเอาไว้นะ
beautifuler
มีลูกนึง <laughs> มีของเล่นละ <laughs> ลิซี่จ๋า เปื้อนหมดแล้วลิซี่ของแม่ ยังไม่มีตังค์สำหรับทำ Terrasse นะ ก็เลยต้องทำบ้านแมวไปก่อน นี่พามาดูโนแมนทำบ้านให้แมว เพิ่งเริ่มได้ประมาณ1 ชั่วโมง อันนั้นเป็นบ้านหลังเก่า อันนี้ไม้ที่ซื้อมาใหม่นะที่นิดพาไปซื้อ เครื่องมือก็มีครบนะโนแมน แล้วก็จะตั้งไว้ตรงนี้เหมือนเดิมนะ แต่ว่าคราวนี้เราจะทำใหญ่กว่าเดิมนิดนึงนะคะ แล้วก็ทำแบบ2ชั้น แล้วก็มีหลังคาด้วยนะ ซึ่งหลังคายังอยู่โรงรถนะคะ ค่อยๆทำไปนะ คงไม่เสร็จนะคะวันนี้ น้องซาร่าเมื่อกี้มาเรียกบอกว่าอยากให้ไปดู น้องวาดระบายสีตรงพื้นถนน น้องซาร่า วาดฝั่งน
Meine dieses Herz mit Flügeln.
ี้ อ๋อเหรอคะ
Aber guck mal, wie schön dieses Herz ist, so vroom, vroom.
ชื้นลูก อากาศกำลังดีนะตอนเย็น มีหมอกด้วย
Da ist ein
นี่
dicker,
ปลูกฟักทองเอาไว้นะ
beautifuler
มีลูกนึง ไม่รู้กินได้หรือเปล่านะ แต่ว่าไม่เป็นไรนะ เอามาตัด แล้วก็เอาไฟใส่ช่วงฮาโลวีนได้อยู่นะ วันปล่อยผี น่าจะยังไม่สุกด้วย
Oh nein.
ทิก้า
Nochmal.
โอป้าทำบ้านให้นะโอป้าทำบ้านให้เสียงดังนะ อ้วนตุ๊บเลยทิกเกอร์ของเรา
Du bist pink.
พันด้า
Nein, du bist sonst pink. Du bist sonst pink. Die hat sich fast da reingelegt.
ลิซี่ แมวของเราก็ไม่ไปไหนไกลนะ อยู่แถวๆนี้แหละ
Pinke Lissy oder was?
ร็อกซานอนอยู่ในบ้านนะ ไปละทีก็ <laughs> พันด้านะ มีทีก็อยู่นี่ อ๋อ ดูลิซี่ ลิซี่ ลิซี่จ๋า ลิซี่จ๋า เปื้อนหมดแล้ว ลิซี่ของแม่ ล้างซ้ำตกใจ มาม่าตกใจพันด้า หมูอ้วน
Oh, warte.
มีของเล่นละ
Warte.
ลิซี่ไม่เล่นหรอเฮียดูจ๋า อะไรจ๊ะ อะไรจ๊ะ ตรงนี้ไม่มีของกินนะลูก ของกินอยู่ในบ้านเราอะ
Oh, ist abgebrochen.
ไปเข้าบ้านยาวซิสเตนเข้าบ้านกันดีกว่า ยุง ดูยุงโอ้ยยุงลูกยุงนี่ทอดชีสให้โนแมนกิน อาหารเย็น พักเหนื่อย บ้านแมวจะเสร็จแล้ว ไม่รู้ว่าวันนี้จะเสร็จทันหรือเปล่านะ Meinst du heute fertig?
Hier wieder rein. Schau mal.
ลิซี่รอแล้ว ทำเป็น2ชั้นนะ แล้วก็สามารถนอนได้ จริงๆแล้วชั้นหนึ่ง4ตัวก็ได้นะ แต่เขาทะเลาะกันนะคะ ก็เลยทำเป็น2ชั้น เผื่อจะได้แบบไม่ทะเลาะกันนะ แล้วก็ช่องตอนแรกหนูมันบอกว่าจะทำเป็นกลมๆนิดบอกว่ามันจะแคบเกินไป ก็ดูดีเลยนะคะ แบบนี้ แล้วก็ทำหลังคาด้วยนะ เพื่อไม่ให้ฝนสาดนะคะ แต่นี่คิดว่าเพราะว่ามีรูใหญ่เนาะ ยังไงก็น่าจะสาด ลิซี่ออกมาไหมลูก มาออกมาแล้ว มาเร็วๆ จะมาไหมเนี่ย ยังหลับในอยู่ อ่ะเร็วๆสิ กวน กวน น้องซาร่าดูทีวีนะ ดูฝุ่นคุ้งเลยตรงนี้
Jetzt komm mal her.
มาทีก็ลิซี่ไปทีก็มา
Schnell.
อ่ะไป คอยเปิดประตูอยู่นี่แหละฮะวันเนี้ย <laughs> ไปแล้ว น้องซาร่าก็กินชีสเหมือนกันนะ เพราะว่าน้องบอกอยากกินนะคะ ก็เลยทำให้ กุ๊กกุ๊กฮัลโหล ist jemand da เหมือนบ้านหนูยังไงก็ไม่รู้อะ Sieht aus wie Maus Hamster ถ้ามีกรงนะคือใช่เลยอะกันฝนนะ ก็เลยทำแบบนี้ หิวอะสิหืมมาดูอัปเดตบ้านแมวกันหน่อย
Immer noch aus Eibach gehabt.
So kurz.
Ja.
Da, warum nicht ein bisschen nach vorne irgendwie?
Was? Ist doch eh schon weit vorne.
มันสั้นเกิน
Reicht doch.
So kurz hier, schau mal. น่าจะแบบว่า
Hm.
เนี่ย เลยมาอีกสักประมาณ
Ja,
สัก
dann stößt man sich anständig dann. Das ist so.
อ๋อโน้มันบอกว่าเดี๋ยวเราก็เดินชนกัน แต่อย่างนี้มันจะไม่กันฝนนะสิ ดีโนมันมียางนะ
Aus Eibach noch die Junge.
กันรั่วเหรอ
Ja.
ตั้งแต่
Immer noch aufgehoben.
บ้านเช่าหลังเก่า <laughs> โนมันเก็บไว้
Cool, oder?
อือหือ Schlau bist du. ตายของเก่าเก็บไว้ตั้งแต่
Wie alt ist es? Wie alt ist es jetzt?
10 กว่าปี über 10 Jahre ก็เราอยู่นี่กัน
2008,
11 ปีแล้วอะ
2007. Ja, 16 Jahre alt.
ป้า16 ปีโนมันบอกเก็บไว้อยู่
Mhm.
นะ วันหนึ่งมันก็ได้ใช้อ่ะ น้ำจะได้ไม่รั่วเข้าไป ทีนี้ก็เหลือแต่เอาผ้ามาลอง
Ja, kannst du heute einräumen dann. Die Sarah wollte Design.
อ่ะ ซาร่าบอกว่าอยากแต่ง <laughs> ตกแต่งข้างใน คงตกแต่งอะไรไม่ได้ไม่เยอะหรอก เดี๋ยวนี้เราผ้ามาใส่นะ
16 Jahre, Alter. Du musst immer einen Pause gemacht.
16 ปียัง แน่นหนาอยู่นะ ไม่เปื่อย นิดได้ผ้าห่มผืนเก่ามา อันนี้เป็นผืนที่เราใช้รองให้แมวอยู่แล้วนะคะ อันเก่าเนาะก็ซักเรื่อยๆนะคะ มันก็ยังดูดีอยู่ แต่อันนี้มันหนาแล้วก็นุ่มนะ อันนี้เป็นผ้าห่มตั้งแต่สมัยน้องซาร่าน้องฟิโอน่าเกิดแล้ว คือมันเป็นผ้าห่มผืนเล็กๆ แต่ว่าแล้วมันบางด้วยนะ แต่ว่าก็น่าจะใช้ได้นะ สำหรับช่วงแรกๆอะ่ะ จริงๆแล้วเรามีผ้าห่มหลายผืนนะ แต่ว่าเอาไว้แบบใช้สลับกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้มี2ชั้นด้วยนะ ชั้นล่างชั้นบน เดี๋ยวรอน้องซาร่ามาดีไซน์
Viel zu teuer für Katzen.
<laughs> พี่สุดท้อย บ้านแมวแพงหนูมันบอก ไม่แพงหรอกดีกว่าเราทำหลังคาใหม่ไปทำแข่งเกสเฟต
Ja, das ist ja.
Unsere Terrasse คือยังไม่มีตังค์สำหรับทำ
Aber kannst du noch mal neues Haus.
Terrasse นะ ก็เลยต้องทำบ้านแมวไปก่อน ใช้เงินแบบเยอะนะคะ เป็นหมื่นอะ10,000 ยูโรถึง 30,000 ยูโรนะ สิ่งที่เราอยากได้นะคะ มันก็เลยแบบต้องรอไปก่อนละกัน ปีหน้ายังไม่รู้จะได้ทำหรือเปล่า หรือว่าจะได้ไปเมืองไทยหรือเปล่า ก็ยังคิดๆอยู่นะ มีแต่รายจ่ายนะคะ น้ำนมมันก็เอาออกหมดแล้วนะ จากในสระเพราะอากาศเย็นตอนนี้ก็น่าจะประมาณสัก12-13 องศานะ คือมันเย็นมากนะคะ เปิดน้ำทิ้งแล้วเรียบร้อยนะ ก็ข้างล่างใต้เนี้ยจะมีที่เก็บน้ำนะคะสำหรับ นี่แหละเอาไว้ใช้ในสวนนะ น้องซาร่าไปวาด พื้น ถนนใช้ชอล์กวาด เมื่อวานเราก็ปิ้งย่างกันนะตรงนี้ ยังไม่ได้เก็บเลย อีกนานอยู่นะกว่าหิมะจะตก ในสวนนี้ก็เก็บไปบ้างแล้วนะคะ มีแต่ต้นฟักทองกับโหระพา2ต้นแล้วก็ในกอนะ ในกระถางนะคะ ตรงนั้น อันนี้ก็ว่าจะเอาใส่กระถางนะ ยังไม่มีเวลาเลยนะคะ ทิก้า ฮะ
Hier ist dein Haus.
<laughs> หนูมันบอกนี่บ้านเธออยู่นี่ เสร็จแล้วนะนี่ก็เป็นบ้านแมวที่โนแมนเขาทำ อย่างที่เห็นเลยนะว่าฝนมันตกเมื่อคืนนี้นะคะ เราตื่นเช้ามา ตรงเนี้ยถือว่าแห้งนะ ไม่เปียกนะคะ กันฝนได้อยู่นะ ตรงนี้อาจจะชื้นๆนิดหน่อยนะ แต่ว่ามันไม่เปียกนะคะเนี่ยถ้าดูดีๆอ่ะ นี่เอาผ้าห่มเก่าของน้องฟิโอน่ากับน้องซาร่ามาใส่นะ ไม่ได้ทิ้งนะคะ <laughs> น้องซาร่าเป็นคนเอาของเล่นมาใส่ไว้นะ นี่ข้างใน สวัสดีครับ ไหนเข้าไปให้ดูหน่อยแล้วฮะ เข้าไปให้ดูหน่อยแล้วพันด้าคอม <laughs> อย่างที่เห็นนะว่ามีขนแมวบ้างบางจุดนะคะ แมวนี้เขาเข้ามาอยู่นะ เนี่ยเห็นไหม แล้วโนแมนบอกว่าชั้นล่างเนี่ยคือมันนุ่มกว่านะคะ โนแมนตื่นเช้ามาเห็นพันด้ากับทีก็อยู่ข้างในนะ ก็คือเขาก็ไม่ได้ทะเลาะกันนะคะ นิดคิดว่าข้างบนมันสว่างไปนิดนึงนะ แมวเขาเลยแบบว่า อาจจะไม่อยู่หรือเปล่า แต่ว่ามันก็มีรอยดินอยู่นะ แต่ว่าข้างล่างอ่ะคือมันมืดกว่านะคะ ใช่ไหมทุกคน นิดคิดว่าน่าจะใช่นะคะ เขาก็เลยแบบ หลบอยู่ข้างล่าง แต่ก็ถือว่าได้ใช้ทั้งสองอันนะ ทั้งสองชั้นเลยนะคะ เนี่ยก็เป็นไอเดียได้อยู่นะ แต่ว่า คือนี่ไม่แน่ใจว่าจะทาสีได้ไหมนะ แต่ถ้าดูแบบนี้อาจจะแบบไม่ค่อยเรียบร้อยเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าถือว่าใช้ได้หรอกเนาะ กันฝนนะคะ เวลากลางคืนเรานอนอยู่อะไรเงี้ยแล้วแมวอยากกลับบ้านอะ่ะ แล้วมันเข้าบ้านไม่ได้นะ ก็จะได้พักตรงนี้นะคะ โนแมนทำความสะอาดเครื่องดูดฝุ่น อากาศเย็นนะวันนี้ โอเค โอเค ถ้ายังไงเดี๋ยวคลิปต่อไปเรามาเจอกันใหม่แล้วกันนะคะ โนแมนบอกว่าเดี๋ยวจะเสียงดังนะ